So whatever you play, pay with Razer Gold.
ท่องนะโมท่องนะโมเข้าไว้ท่องนะโมเข้าไว้ท่องนะโมเข้าไว้
snipe รัวๆเลย
นะโม
<laughs>
พักตัวพอค่ะพัก
เมลเล่เมลเล่เมลเล่ military มีแน่ๆหนึ่งตี้
ผมก็พุ่งลงไปเอาเลยเลยกันสไปเดอร์แมนอะเข้าประตูเลี้ยวซ้าย
การันตี
ลงตึกซีกัน
เอาเก็บปืนก่อน
ไปเดอร์แมน
เอาปืนมายิงสไปเดอร์แมนก่อน
ไม่มีตีหนึ่งอะฝั่งนู้นนะพี่
ใช่โอ้ยโอ้ยวิจัยฝั่งหนูก็มีนี่ว่ะ
เฮ้ย
ตายไปละสไปเดอร์แมน
นี่มันทอมนี่หว่า
ทำไมเรามาลงฝั่งจนวะทำไมเราไม่ลงฝั่งนู้นวะไอ้น้อง
ฮ่า
นี่ไงผมยังรวยเลยเนี่ย
เองโดนฉัน
แฟร์ด้วย
รวยอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อนไม่มีรวยเลย
<laughs>
เราใจน้อยฝั่งนู้นน่ะมีตั้งหลายอัน
มันมีคนลง
เราถึงก่อนมันอีกเราลงถึงพื้นแล้วมันเพิ่งลง
เฮ้ย มีคนมาหาผม
วิจัยไหนโอ้โอ้มีปืนแล้วมีปืนแล้วกำลังไป
ใช่ปะ
ไม่มีสโคป
ผมได้ยินเสียง
มองไม่เห็น
ตรงไหนอะ
กับปะบอย
ใช่ใช่ใช่กำลังขึ้นบันไดไป
อู้ตกเกือบตาย
เจ็บเจ็บเจ็บมากน็อกน็อกน็อก
น็อกน็อกน็อก
สวยจะยิงยายออกมารับแรงกระแทกกดไม่ติดเฉยงงมากเองโดนแน่เองบังอาจมาหาฉันต้องการยายละสินะน็อกหนึ่งตรงนี้เนาะ
อุ้ยอุ้ย <laughs> โดนตะโขบ <laughs> ตาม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 ขอบคุณงานแรด้วย
แคนอยู่นี่
อุ้ยผมเห็นสองตัว
แคนอยู่ตีเรา
ตรงไหน
ตรงตึกซีครับ
อ๋อหอย
เราเห็นแล้ว
น็อกหนึ่ง
ป้ายอยู่ของเล่น
สวย
ซ้ำหนึ่งตึกนี้มีอีกสองตัวอย่างน้อยฮะ
แบบเด้อ
นี่เรียนกู
โอ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม
มาด้วย
เห็นได้ไงว่าเอง
เสียง
เองอยู่ไหน
น้อยมันอยู่ชั้นสองพี่มันอยู่ชั้นล่างตัวหนึ่งผมเห็นแล้วอ่ะ
ม
ยิงไม่
โอเค
า
ได้อ่ะ
สวยครับ
ที่ตึกนี้ก็มีพี่
Marked a location.
สองตัวเลย
มี
ใช่ใช่ใช่
บอททะเลาะกันมั้ยน่ะ
ผมเห็นแล้ว
นั่นนะบอททะเลาะกันด้านหลังนะ
นอนกินแล้ว
ลากขอเวลาทำใจ
เฮ้ยเหี้ยชุดส้มยิงโอ้โหชุดส้ม
ชุดส้มอยู่ไหนฮะ
ชั้นสองโอ้โหเกิน
ชั้นสอง
โอ้เราวิ่งซัดด้านหน้ามันด้วย มันซัดกัน
ไม่น่าห้าวอะไรกู
มันซัดกันอยู่ปะ
ใช่
มาเออยิงกันเลยแต่
ยิงกับบอทหรือเปล่าไม่รู้เจอละชั้นสอง
ฝั่งไหนครับ มาร์คได้ไหมครับผมจะเน็ต
อีกตัวไม่แน่ใจ
Marked a location.
จุดที่ดีที่สุดหลังคาเอ้าเป็นไง
ไม่โดน
ไกลยิงมาระวัง
ไกลบอดไกลบอด
อีกตัวหนึ่งอะพี่นะ
เฮ้ยลงชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง
ตรงบันไดปะครับ
ใช่ครับบันไดซ้าย
บันไดน็อกบันไดน็อกบันไดน็อก
แก้วแวว
มีตัวหนึ่งนะ
ใช่อยู่บันไดหน้า
เอเนซี
เออ
หมด
เอ้าเอเนซียังไม่ตายแล้วน่ะ
เอ้ยยังยังล้มอยู่ผมแม่งมี flare อยู่สองลูกในตัว
เลยแลบ
ไบซัน
อืม
หรืออะไรสักอย่าง
ไอตัวคอน่ะ
อืมค่ะพี่
เฮ้ยโดดเสียงโดด
ข้างหน้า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 
Watch out!
หลังรั้วหลังรั้ว
น็อกป่ะครับ
แม่นกว่าเยอะแม่นกว่าเยอะ
หลังรั้วหลังรั้ว
น็อกหลังรถน็อก
เฮ้ยโดดอีกตัวโดน
สวย โดน
Watch out!
โดนโดน
ซีเคไปเม็ดหนึ่ง
น็อกน็อกอีกกี่ตี้วะเนี่ยทำไมมันชื่อไม่เหมือนกันสักคน
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังรั้วหลังรั้วหลังรั้ว
เฮ้ยระเบิดมาซ้าย
แตกน็อกหมด
หมดหมด
สวย
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืม แอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ
สไปเดอร์มีตรงไหนอีกอ่ะ
รถ
เฮ้อ
อืมไม่แน่ใจ
พวกเองใจเย็น
เข้าไปได้ไหนล่ะ
ใต้สะพานนะ
บ้านนี้มีปะ กระสุนละหมดสองสิบ
รถซ้าย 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 บ้านซ้าย
Watch out!
ตรงมาร์ค
ใช่
มีเข่าด้วย เข่าเต็มตี้ แล้วก็มีรถไปที่มัน
โอ้ เขาวิ่งกันเต็มเลย
อ้าวเหี้ยแล้ว
อืม
ดุกดิกดุกดิกโอ้โหเขา
อุ้ยนานาเต็มเลยข้างหน้า นานากำลังไปหานานาเต็มเลย
น็อกสอง
ว้ายระเบิดระเบิดเต็มหน้าเลย
Watch out!
น็อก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 
สวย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 
เอามา
ระเบิดเต็มหน้าถอยเลย
น่าจะเหลืออีกตัวเดียวอ่ะ เพราะว่าน็อกสามละ
ขึ้นเล่นกันเลยกันเลย
เพียบเลย
อยู่ในวงสบายสบาย
ชุบกันอยู่
หมดปะ
หมดแล้วพี่
หาไม่เจออะยังอยู่ในสโมกปะ
อืม หมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 
เอ้ย ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยมันอยู่กองหญ้าเหรอกองฟางเปล่า
ไม่เห็น
ท่องนะโมท่องนะโมเขาไว้ท่องนะโมเขาไว้ท่องนะโมเขาไว้
สไนรัวๆเลย
นะโม พางตัวไอ้คนคาถาพางตัว
หลังมาหลังมา
เฮ้ยหลังหลังหลัง
อุ้ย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 
หลัง
หลังน็อก
หลัง
สวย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 
หลังมี
ตาย
แล้วตัวข้างหลังอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ขยับเลย
โต
เอง
ผมมีเพิ่งกี่อีกไม่หนึ่งตัว
เอดับอะหาไม่เจออะ
ไอตัวสไน
เศร้า
เองต้องโดน เองทำให้ฉันตกใจ
โอ้โหมันนอนเนียนในกองฟางเหรอวะเนี่ย
อะไรวะล่ะ
ยิงโลก
เออ ไม่แล้วคือคานด้วยนะวงขนาดนี้แล้วยังยังยังคานอยู่อีกเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เหลืออีกสามคนสุดท้าย
มีรถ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 ขับข้างหน้า
เฮ้ย
ไหนตี เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ อือหือ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหยิงเข้าหัวเต็มเต็มเต็ม
ขวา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  ขวาอีกขวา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 สีฟ้า
เอ้ย
ชิบหายละ อ้าวเองโดน เออ